ในโอกาสต่อไปขอโอกาสหลวงพ่อเจ้าอำเภอ และองค์แสดงธรรมคณะสงฆ์ทั้งหมดทั้งมวล แล้วก็ชาวพุทธทุกๆคนเนาะ วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติทำหน้าที่ และท่านหลายคนทั้งเป็นพ่อเป็นแม่ทั้งเป็นลูกเป็นหลานก็มาทำหน้าที่ ถึงเวลาที่จะฟังธรรมใกล้จะได้ฟังธรรม ตอนนี้เป็นเครื่องชี้วัดว่าทำความสงบนะ กำจัดความวุ่นวายจริงๆพร้อมร่างกายมาแล้ว เหลือใจของเราไหมถ้าเหลือใจลองถามตัวเองต้องหาความสงบสงัดให้แก่ตัวเอง เพื่อจะได้รับธรรมก็ธรรมะเอาไปใช้ ธรรมะเอาไปคิดคิดแล้วก็ลงมือทำ ทำอยู่ที่ไหนก็ได้ ฟังเทศอยู่ก็ฟังได้ฟังธรรมฟังเทศฟังธรรมฟังธรรมะอยู่ก็ ทำสมาธิได้เป็นผู้ไม่ประมาท ตั้งสติดีๆอย่าอยู่กับความประมาทเท่านั้นเองวันนี้เป็นวันแม่ในหัวจิตหัวใจของท่านทุกคน ทั้งแม่ทั้งพ่ออยู่ด้วยกัน ในหัวจิตหัวใจของแต่ละท่านและคนรวมทั้งหลวงพ่อด้วย เนาะต่อไปก็สมาทานกรรมฐานพอเป็นพิธีการ รักษาไว้เท่านั้นเองเนาะพุทโธเมนาโถ
พุทโธเมนาโถ
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
ธัมโมเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สังโฆเมนาโถ
สังโฆเมนาโถ
พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
อุกาสะอุกาสะ
อุกาสะอุกาสะ
ณโอกาสบัดนี้
ณโอกาสบัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอสมาทานเอา
ขอสมาทานเอา
ซึ่งพระกรรมฐาน
ซึ่งพระกรรมฐาน
ขอขณิกสมาธิ
ขอขณิกสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
และวิปัสสนาญาณ
และวิปัสสนาญาณ
จงบังเกิดขึ้นมี
จงบังเกิดขึ้นมี
ในขันธสันดาน
ในขันธสันดาน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะตั้งสติ
จะตั้งสติ
กำหนดไว้
กำหนดไว้
ที่รูปนามปัจจุบัน
ที่รูปนามปัจจุบัน
เพื่อเห็นรูปนาม
เพื่อให้เห็นรูปนาม
เป็นอนิจจัง
เป็นอนิจจัง
เป็นทุกขัง
เป็นทุกขัง
เป็นอนัตตา
เป็นอนัตตา
เพื่อความเบื่อหน่าย
เพื่อความเบื่อหน่าย
เพื่อคลายกำหนัด
เพื่อคลายกำหนัด
เพื่อเห็นแจ้ง
เพื่อให้เห็นแจ้ง
ซึ่งมรรคผลนิพพาน
ซึ่งมรรคผลนิพพาน
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไปเถิ
เป็นต้นไปเถิด
ด เพิ่มมาให้ใจพ่อพุทธลงให้ยโทนะ